สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการรีวิววันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากนั่นก็คือ Suzuki XL7 ปี 2026 ครับรถ SUV ขนาดกลางที่มากับดีไซน์โดดเด่นและฟีเจอร์ที่ครบครันวันนี้ผมจะพาไปดูรายละเอียดตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะ และราคาว่าคุ้มค่า หรือไม่ไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki XL7 2026 คันนี้ก่อนเลยครับ ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกเจ้า XL7 ถือว่ามีความทันสมัยและดูแข็งแกร่งมากขึ้นจากรุ่นก่อนด้วยเส้นสายที่เฉียบคมชุดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความสว่างและดูหรูหราตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมกับโลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่ที่ตรงกลางทำให้ดูสะดุดตามากขึ้นไฟตัดหมอกที่ติดตั้งในตำแหน่งต่ำช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนขับขี่ในที่มืดได้ดีส่วนตัวถังรถมีความสูงจากพื้นมากพอสมควรช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับในทางขรุขระหรือถนนไม่เรียบ ล้ออัลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้วแล้ว แต่รุ่นที่เลือกมาในดีไซน์สปอร์ตเสริมลุคให้ XL7 ดูสวยลงตัว และพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ในส่วนของภายในรถ Suzuki XL7 2026 ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ครอบครัว โดยเบาะนั่งมีการปรับปรุงใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นเบาะหนังและวัสดุคุณภาพสูงช่วยให้สัมผัสรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นห้องโดยสารกว้างขวางสามารถนั่งได้ 7 คนอย่างสบาย มีการจัดวางที่นั่งแบบ 3 แถวพร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังเพื่อให้ทุกคนรู้สึกเย็นสบายไม่แพ้กันหน้าจอ Infotainment ขนาด 10 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว ช่วยให้การเชื่อมต่อโทรศัพท์และการฟังเพลงเป็นเรื่องสนุกมากขึ้นนอกจากนี้ ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ช่วยให้คนขับและผู้โดยสารปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนังสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียง และจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบไม่ต้องใช้กุญแจเพิ่มความทันสมัยและง่ายต่อการใช้งาน พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Suzuki XL7 2026 มากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร แบบ 4 สูบที่ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 138 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้เน้นความประหยัดน้ำมัน และความนุ่มนวลในการขับขี่เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกลระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่องรวมถึงยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่นโหมดประหยัดน้ำมัน และโหมดสปอร์ตสำหรับคนที่ชอบขับสนุกด้านระบบช่วงล่าง Suzuki XL7 ใช้ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson และด้านหลังแบบ torsion beam ทำให้รถมีความนุ่มนวลในการขับขี่และเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพถนนระบบเบรกแบบดิสทั้ง 4 ล้อ ให้การหยุดที่มั่นใจและปลอดภัยนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเบรก ABS และ EBD มาให้เป็นมาตรฐานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย Suzuki XL7 2026 มีระบบถุงลมนิรภัยรอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างและม่านถุงลม ซึ่งช่วยปกป้องผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮช่วยให้จอดรถในพื้นที่ลาดเอียงได้ง่าย และปลอดภัยระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันช่วยให้การขับขึ้นเนินเป็นเรื่องง่าย และมั่นใจระบบกล้องมองหลัง ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนถอยจอดอย่างมาก และยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ทำงานได้แม่นยำช่วยให้จอดรถในพื้นที่แคบๆได้อย่างไม่ต้องกังวล ทีนี้มาพูดถึงราคากันบ้าง Suzuki XL7 2026 วางจำหน่ายในประเทศไทย ด้วยราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลสำหรับรถ SUV 7 ที่นั่งเริ่มต้นประมาณ 700,000 ถึง 850,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือกราคานี้ ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพของวัสดุฟีเจอร์ที่ให้มาและสมรรถนะของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลายและประหยัดน้ำมัน Suzuki XL7 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าจะสรุปภาพรวม Suzuki XL7 2026 ถือเป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องในทุกด้านทั้งเรื่องดีไซน์ที่ดูทันสมัย และแข็งแรงภายในที่กว้างขวางและใช้งานสะดวกสมรรถนะที่เน้นความประหยัดน้ำมัน และความนุ่มนวลในการขับขี่รวมถึงราคาที่จับต้องได้ง่าย เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดช่วงเดียวกันเหมาะมากสำหรับครอบครัวที่กำลังมองหารถ SUV แบบ 7 ที่นั่งที่ใช้งานได้ดีในเมืองและออกต่างจังหวัดได้สบาย อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อควรไปลองขับดูด้วยตัวเอง เพราะแต่ละคนมีความต้องการและความชอบที่ต่างกันบางคนอาจชอบฟีลลิ่งการขับที่ต่างออกไปหรือมีฟีเจอร์ที่อยากได้เพิ่มเติม การทดลองขับจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจกับรถคันนั้นมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรีวิว Suzuki XL7 2026 ในวันนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องการรีวิวเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกครับฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนต่อไป หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Suzuki XL7 ที่ผมอาจช่วยตอบได้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ